สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมสำหรับการพยากรณ์ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับมาดูกันนะครับว่า ดวงดาวไหนจะให้คุณหรือดวงดาวไหนจะให้โทษต่อลัคนาท่านบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมดาวประจำตัวท่านคือดาวพระราหูตอนนี้โยกหน้าอยู่ ไอ้ไม่ใช่โยกหน้านะครับเรียกว่า อยู่ในภพกระดุมพระเป็นศูนย์พาหะนะครับสำหรับตัวท่านแต่ดาวพระราหูเนี่ยเขาจะเดินตามเข็มนาฬิกาเดินจี้มาทางลัคนาท่านนะครับ ก็เรียกว่า ตัวท่านเนี่ยจะยุ่งเรื่องผลประโยชน์เป็นหลักเลยนะครับในเดือนนี้ แต่ในเนื้องานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งดีนะครับเป็นราชาโชคและก็โยกหน้าท่านอยู่และเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ ก็ส่งผลมากๆเลยนะครับต่อการงานเพราะมีความสัมพันธ์กับภพกรรมะของท่านด้วยนะครับในเดือนนี้นะครับที่โคจร ไปยัง ภพ สาชะและ มีความสัมพันธ์ในระดับที่สองในภพกรรมะนะครับเรียกว่างานการของท่านเนี่ยเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้ใหญ่นะครับและผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนเรียกว่ามันถูกชะตากันยังไงชอบกลนะครับในการทำงานแม้กระทั่งตัวท่านเนี่ยถึงแม้ทำกิจการการค้าไปพบปะเอ่อ เรียกว่าคู่ค้าคู่เจรจาเนี่ยมันก็รู้สึกดีนะครับโดยเฉพาะหลังสงกรานต์ไปแล้วก็จะยิ่งดีขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่ในเดือนนี้ท่าน มีดาวพระอังคารเนี่ยเข้าไปสัมพันธ์ซึ่งมันก็เป็นงานล้วนๆและดาวพระอังคารมันเดินเร็วด้วยดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยครับท่านจะมีความกระฉับกระเฉงในการทำงานด้วยความจำเป็นเพราะงานมันรุมเร้านะครับ และท่านก็ยังมีความตึงเครียดอยู่พอสมควรทีนี้ถามบอกว่าตึงเครียดนั้นมาจากอะไร มันมาจาก เรื่องส่วนตัวของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาจากเคยวงศาคณาญาตินะฮะญาติพี่น้องเผ่าพันธุ์วงวานของท่านเองที่ มีปัญหานะครับเพราะดาวมันทำมุมกับดาวมฤตยู หรือ ตัวท่านเองเนี่ยแฝงเรือนเข้ามาอยู่ในภพวินาศตัวท่านเนี่ยอาจจะไป กำชั้นความลับอะไรใดๆไว้ในองค์กรหรือในหน่วยงานหรือใน ภาระงานของท่านหรือบางคน มีอะไร ที่จะต้องทำเป็นความลับเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะทั้งทางขาวหรือทางดำเนี่ยท่านก็จะมีความ เหมือนกับวิตกกังวลหนักอกหนักใจจากอิทธิพลของดาวเสาร์แต่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยมันก็ยังเป็นอุดมเกณฑ์ดังนั้นเนี่ย ความหนักอกหนักใจหรือความอดทนนะครับนอกจากบางคนเนี่ยมีงานใช้ความลับแล้วบางคนก็อาจจะอึดอัดใจอยากถูกเรียกว่าถูกโหลดงานมานะเอาเอาเปรียบทางด้านการงานมาแต่ว่า ขอให้ท่านอดทนสักหน่อยเพราะว่าดาว เขาเรียกว่าดาว สุภเคราะห์ของท่านนี่มันโดดเด่นนะครับมันจะมีความเอาชนะได้สำเร็จได้ความดีมันจะปรากฏขึ้นมาได้นะครับแต่ส่วนใครที่ทำความลับดำมืดไว้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเพราะดาวพระราหูเนี่ยมันมีอิทธิพลลักษณะพิเศษคือได้แล้วมักจะถูกเอาคืนนะครับ มาดูทางด้านการเงินนะครับดาวการเงินของท่านเนี่ยเดินดีนะครับเดินค่อนข้างที่จะ ไปได้สวยนะครับเดินเร็วด้วยในเดือนนี้โดยเฉพาะหลังสงกรานต์เนี่ยก็จะ มีเงินอุปถัมภ์ จากคู่ค้านะครับท่านอาจจะได้กำไรก้อนโตหรือบางคนก็อาจจะ ได้จากคู่ครองคนรักเข้ามาส่งเสริมช่วยเหลือนะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับความรักของท่านในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับคู่ครองคนรักของท่านเนี่ย จะเอ็นดูท่านนะอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลท่านเป็นอย่างดี และโดยเฉพาะในกลางๆเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับ เออคู่ครองของท่านเนี่ยอาจจะมีความ พลานามัยสมบูรณ์ทั้งทางด้านการงานและกระเป๋าหรือจะมีได้พบกับความสำเร็จอะไรใดๆสักอย่างหนึ่งทำให้เรียกว่าชีวิตคู่ชีวิตรักของท่านเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเข้ามาทำให้มันหม่นหมองมากนักนะครับในเดือนนี้เอาละครับชาวลัคนาราศีกุมขอให้ท่านโชคดีนะครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้าสวัสดีครับ